เรื่องอานิสงส์กฐินห้าอย่าง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาแล้วกรานกฐิน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วจะได้อานิสงส์ห้าอย่างคือ หนึ่ง เที่ยวไปไม่ต้องบอกลา สอง ไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ สาม ฉันคณะโภชนะได้ สี่ ทรงอติเรกจีวรไว้ได้ตามต้องการ ห้า พวกเธอจะได้จีวรที่เกิดขึ้นในที่นั้น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอผู้กรานกฐินแล้ว ย่อมได้อานิสงส์ห้าอย่างนี้แล